Honda เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม สองพันยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์ไซค์ทัวริ่งระดับกลางที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักบิดที่ชื่นชอบการเดินทางไกล ด้วยความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพการขับขี่และความสะดวกสบายในการใช้งาน Honda จึงได้พัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ให้มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมทั้งในด้านเครื่องยนต์และเทคโนโลยี พร้อมทั้งการออกแบบที่ทันสมัยและเสริมความสะดวกสบายสูงสุดในการขับขี่ ที่แรกที่ต้องพูดถึงคงหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ขนาด แปดร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะซึ่งมีการพัฒนาให้มีความสมดุลระหว่างพลังและประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน มันให้กำลังสูงสุดที่สามารถรับมือกับการขับขี่ในหลากหลายสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล เครื่องยนต์ของ เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ได้รับการออกแบบให้สามารถตอบสนองได้ดีทั้งในช่วงการเร่งและการรักษาความเร็วที่คงที่บนทางหลวงนอกจากนี้ยังมีระบบการจัดการเครื่องยนต์ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นด้วย ระบบกันสะเทือนของ เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ในทุกสภาพถนน โช้คหน้าและหลังที่มีคุณภาพสูงช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกการเดินทาง แม้ในเส้นทางที่ขรุขระหรือไม่ราบเรียบก็ตาม เทคโนโลยีที่ติดตั้งมาใน Honda เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ยังรวมถึงระบบช่วยเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ และการใช้ระบบไฟเลดที่ให้ความสว่างที่ดีเยี่ยมช่วยให้การขับขี่ในยามค่ำคืนหรือในสภาพอากาศที่ไม่ดีสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น การออกแบบตัวรถก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ดูสวยงามและทันสมัยโดยมีรูปทรงที่เรียบหรูและเส้นสายที่ดูสปอร์ตพร้อมทั้งวัสดุคุณภาพที่ช่วยเสริมความทนทานและลดน้ำหนักของตัวรถ ทำให้การขับขี่นั้นสะดวกและคล่องตัวมากขึ้น ในส่วนขององค์การใช้งานจริง Honda เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับการท่องเที่ยวระยะไกล ด้วยความสะดวกสบายที่มีการปรับเบาะให้เหมาะสมกับการขับขี่ในระยะยาวและการรองรับน้ำหนักที่ดี ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางได้นานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้านอกจากนี้ยังมีการติดตั้งที่เก็บของที่สะดวกสบายเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเก็บสัมภาระต่างๆได้ง่ายดาย Honda เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ในระยะทางไกลเป็นไปอย่างสะดวกสบาย การสลับโหมดการขับขี่ที่ให้คุณเลือกปรับสมรรถนะของรถได้ตามสภาพการขับขี่และยังมีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คุณสามารถดูข้อมูลการขับขี่และสภาพรถได้ตลอดเวลา ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันทั้งในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและการใช้งานที่สะดวกสบาย Honda เอ็น ที แปดห้าศูนย์ วี สาม สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวระยะไกล มันจะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น